สวัสดีครับ ในชีวิตคนเรา ความรู้สึกระหว่างผู้คนมักจะเปราะบางมาก เหมือนเส้นด้ายบางๆ ที่อาจขาดลงได้ทุกเมื่อ
และวันหนึ่ง คุณแม่ผู้เปี่ยมด้วยความรัก และนักธุรกิจผู้มากความสามารถอย่างแอนดรีน นิโคล แมคโดนัลล์ก็ได้หายตัวไปอย่างกระทันหัน
คนรอบข้างคิดว่าเธออาจจะแค่ไปทำธุระชั่วคราว
แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่า ความจริงเบื้องหลังนั้นน่ากลัวเกินกว่าจะจินตนาการได้
และในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจ และวิเคราะห์คดีที่เคยสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วสหรัฐอเมริกาในขณะนั้น
ซานอันโตนิโอ ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของสหรัฐ เป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของรัฐเท็กซัส และเป็นเมืองที่มีประชากรมากเป็นอันดับ เจ็ด ของประเทศ
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สถานที่แห่งนี้เคยมีชื่อเสียงในทางที่ไม่ค่อยดีนัก ในฐานะเมืองหลวงของเหตุการณ์ความรุนแรง จากการใช้อาวุธบนรถยนต์
เพราะเพียงแค่ปีเดียว ซานแอนโตนิโอเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ครั้ง เฉลี่ยวันละ สามถึงห้า ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติที่ไม่เคยมีมาก่อน
ไม่เพียงเท่านั้น จำนวนผู้เสียชีวิตในปีนั้นก็น่าตกใจมาก มีผู้เสียชีวิตถึง สองร้อยสามสิบ ราย ทำให้ทั้งสหรัฐตื่นตระหนก และที่นี่กลายเป็นจุดสนใจของสังคม
แม้ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา สถานการณ์ความปลอดภัยจะดีขึ้น แต่ข้อมูลอาชญากรรมยังคงทำให้เมืองอื่น ๆ รู้สึกหวาดกลัว
เรื่องราวของเราในวันนี้เกิดขึ้นณสถานที่พิเศษแห่งนี้ แอนดรีนิโคล แมคโดนัลล์เป็นหญิงสาวจากจาเมกาที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เธอเริ่มต้นธุรกิจในสหรัฐตอนอายุ ยี่สิบ ปี และในเวลาเพียงไม่กี่ปีสั้นๆ ก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม จนกลายเป็นเศรษฐี
นิโคลเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ในครอบครัวที่ยากจนที่พอร์ตอันโตนิโอ ประเทศจาเมกา
พ่อแม่ของเธอเป็นเพียงคนทำงานธรรมดา ในวัยเด็ก เธอต้องใช้ชีวิตอย่างขัดสน ชีวิตที่ยากลำบาก ทิ้งความปรารถนาอันแรงกล้าเรื่องฐานะทางการเงินไว้ในใจของนิโคล
ดังนั้นตั้งแต่เด็ก เธอจึงมุ่งมั่นที่จะก้าวหน้าและกลายเป็นเศรษฐีให้ได้ หญิงสาวคนนี้ทุ่มเทสุดตัวเพื่อความฝันนี้
ในการเรียนนิโคลขยันมาก ตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยม ผลการเรียนของเธอเป็นที่หนึ่งของห้องเสมอ เป็นนักเรียนดีเด่น
ไม่เพียงแต่เรียนเก่ง ทักษะการสื่อสารของเธอก็ดีเยี่ยม และมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คน
หลังจากจบการตลาดที่มหาวิทยาลัยในจาเมกา นิโคลตัดสินใจเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นที่สหรัฐ ดินแดนที่เธอใฝ่ฝัน
เธอเข้าเรียนสาขาบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสในซานอันโตนิโอ
มีคำกล่าวว่า ยิ่งพยายามก็ยิ่งโชคดี
และสิ่งนี้ก็เป็นจริงกับหญิงสาวผู้นี้
ในขณะที่นิโคลมุ่งมั่นกับการเรียน เทพแห่งโชคชะตาก็ได้เดินเคียงข้างเธอเงียบ
ครั้งหนึ่ง เธอได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่พอร์ตอันโตนิโอ และได้พบกับคู่ชีวิตของเธอ อังเดร แมคโดนัลด์
อังเดรก็เป็นคนจาเมกาเช่นกัน แต่เพราะแม่ของเขาแต่งงานใหม่กับชาวอเมริกัน เขาจึงย้ายตามแม่มาที่สหรัฐ
ในวัยหนุ่ม อันเดรเรียนวิศวกรรมไฟฟ้าที่มหาวิทยาลัยนานาชาติฟลอริดา แต่ต่อมาเขากลับหลงใหลในเทคโนโลยีสารสนเทศ และก้าวเข้าสู่สายงานนี้
ด้วยความชอบ เขาศึกษาค้นคว้าจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ในที่สุด
เมื่อจบมหาวิทยาลัย อังเดรไม่ได้ตั้งใจจะทำงานทันที แต่เลือกที่จะเข้าเรียนในโรงเรียนทหาร
ในปี สองพันสี่ เขาได้เข้าร่วมกองทัพสหรัฐอย่างราบรื่น
ต้องบอกว่าชีวิตของเขาดำเนินไปอย่างราบรื่นมาก
ต้นเดือนพฤษภาคมปี สองพันเก้า ฤดูร้อนนั้น อังเดรกลับไปที่พอร์ตอันโตนิโอ เพื่อร่วมงานพิธีของญาติ ที่นั่นเขาได้พบกับนิโคลโดยบังเอิญ ซึ่งเธออายุน้อยกว่าเขา สิบ ปี
การพบกันครั้งนี้ เหมือนพรหมลิขิตที่ถูกจัดวางไว้
คนหนึ่งเป็นคนเก่งที่โดดเด่น อีกคนเป็นทหารที่สุขุม ทันทีที่พบกัน ทั้งคู่ก็เกิดความรู้สึกดีๆต่อกัน พวกเขาไม่สนใจเรื่องช่องว่างระหว่างวัยเลยแม้แต่น้อย
ความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และไม่นานนัก พวกเขาก็ตกลงใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
ตอนแรกอังเดรทำงานที่เท็กซัส แต่ต่อมาถูกย้ายไปที่ฐานทัพอากาศไลค์แลนด์ในซานอันโตนิโอ
หลังแต่งงานทั้งสองจึงตั้งรกรากอยู่ที่นั่น
สามีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ตามหลักแล้ว นิโคลสามารถเป็นแม่บ้านได้อย่างสบายใจ
แต่เธอมีความทะเยอทะยานมากมาย
เธอฝันถึงการได้เฉิดฉายในโลกกว้างอยู่เสมอ นี่คือความฝันที่เธอไล่ตามมาตลอดหลายปี
และไม่เคยหยุดพยายามเพื่อให้ได้มา
ในเรื่องการหาเงิน แม้นิโคลจะไม่มีประสบการณ์มากนัก แต่ด้วยพรสวรรค์ เธอรีบมองออกว่า ธุรกิจดูแลผู้สูงอายุเป็นวงการที่มีอนาคตไกล
ใครที่คว้าโอกาสนี้ได้ จะต้องมั่งคั่งอย่างแน่นอน
นิโคลได้แชร์ไอเดียนี้กับสามี
ช่างบังเอิญที่ย่าของอังเดรเพิ่งต้องเข้ารับการรักษาด้วยการตัดขา
และต้องการคนดูแล ข้อเสนอนี้จึงตอบโจทย์ความต้องการของสามีทันที
เพื่อสนับสนุนภรรยาเริ่มธุรกิจ อังเดรทุ่มเททรัพย์สินทั้งหมด ไม่เพียงแค่ขายรถ แต่ยังกู้เงินก้อนโตเพื่อเป็นทุน
หญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปีด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น ได้ก่อตั้งศูนย์ดูแลผู้สูงอายุชื่อ Starlight Homes อย่างรวดเร็ว
ด้วยความพยายามและความตั้งใจ ศูนย์แห่งนี้เริ่มเป็นที่รู้จัก และกิจการรุ่งเรือง สองปีต่อมาเมื่อ Starlight Home เติบโตขึ้น นิโคลรับผิดชอบงานส่วนใหญ่ ในขณะที่อังเดรติดภารกิจทางทหารจึงไม่ได้เข้ามายุ่งมากนัก
แน่นอนว่าเนื่องจากทุนก้อนแรกมาจากอังเดร ผลกำไรพวกเขาจึงแบ่งกันคนละครึ่ง
เมื่อรายได้เพิ่มขึ้น ชีวิตของพวกเขาก็มีความสุขมากขึ้น
ในสายตาเพื่อนฝูง นิโคเป็นภรรยาที่เก่งกาจจัดการงานบ้านได้ดี และยังประสบความสำเร็จในสังคม
ปี สองพันสิบห้า ทั้งคู่ได้รับพยานรักเมื่อลูกสาวตัวน้อยอไลนาลืมตาดูโลก
ครอบครัวสามคนมักจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
หลังจากหาเงินได้มาก พวกเขาซื้อบ้านในย่านคนรวยทางตอนเหนือของซานอันโตนิโอ
ปี สองพันสิบเก้า นิโคลได้ขยาย Starlight Homes จนเป็นบริษัทใหญ่ และเปิดเพิ่มอีกสองสาขา
รายได้ไม่เพียงแค่มหาศาล แต่ยังหลากหลายทำให้เธอกลายเป็นเศรษฐีในวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปี
หญิงงาม มักอาภัพ ความยอดเยี่ยมและความสำเร็จของนิโคลแน่นอนว่าใครๆก็มองเห็น เธอเป็นนักธุรกิจหญิงแกร่งในสายตาสื่อ เป็นภรรยาที่แสนดีในครอบครัว และจริงใจกับเพื่อนฝูง
ไม่ต้องสงสัยเลยว่า อนาคตของเธอจะสดใสเพียงใด อย่างไรก็ตาม โชคชะตามักไม่เป็นไปตามหวัง
ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันสิบเก้า เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เริ่มแรก พนักงานที่บริษัทพบว่านิโคไม่มาทำงานตามเวลา
โทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ เมื่อโทรหาเทรนเนอร์ฟิตเนสก็ทราบว่าเธอไม่ได้ไปยิมเช่นกัน
สิ่งนี้ผิดปกติเกินไป พนักงานจึงติดต่อแคโรลเพื่อนสนิทของนิโคล
พวกเขารู้ว่านิโคลมักจะไปดื่มกาแฟและออกกำลังกายกับแคโรล แต่แคโรลก็ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน
วันนั้นพวกเขาไม่ได้เจอกัน ด้วยความกังวล แคโรลรีบให้พนักงานขับรถไปที่บ้านนิโคลทันที
เมื่อเคาะประตูแล้วไม่มีคนตอบ เธอจึงลองเข้าทางประตูหลัง ประตูหลังไม่ได้ล็อก เมื่อเข้าไปข้างใน เธอรู้สึกถึงความผิดปกติ เพราะบนพื้นมีสิ่งปฏิกูลของสุนัขอยู่จำนวนหนึ่ง
สุนัขดูหิวและผอมโซ ชัดเจนว่าไม่มีคนดูแลมาสักพัก
สิ่งที่ทำให้เธอยิ่งกังวล คือเธอเห็นรอยเปื้อนสีแดงบนปุ่มกดชักโครก
เธอไม่กล้าอยู่นาน รีบออกจากบ้านและปรึกษาเพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่สืบสวน ตามคำแนะนำของเพื่อน เธอโทรหาแม่ของนิโคลเพื่อกลับไปที่บ้านด้วยกัน แม่ของนิโคลมาถึง และเห็นรอยดังกล่าว จึงตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง พวกเขาพบสิ่งน่าสงสัยสามอย่าง
อย่างแรก นิโคลหายตัวไป แต่รถ กระเป๋าสตางค์และกุญแจยังอยู่ที่บ้าน
อย่างที่สอง บนสวิตช์ไฟห้องน้ำมีเส้นผมยาวติดอยู่
อย่างที่สาม ที่สนามหลังบ้านมีกองขี้เถ้าที่น่าสงสัย ข้างในมีหัวซิป ดูเหมือนมีใครบางคนเผาเสื้อผ้าทิ้ง แม่ของนิโคลยืนยันทันทีว่าเป็นเสื้อผ้าของลูกสาว
ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังวิเคราะห์สถานการณ์ อังเดร สามีของเธอก็กลับมาด้วยท่าทีดีใจและบอกว่าเจอแล้ว เขาบอกว่านิโคลไปรักษาอาการปวดหัวไมเกรน
เมื่อได้ข่าวว่าภรรยาหายไป สิ่งแรกที่เขาทำคือไปหาที่โรงพยาบาลบนถนน สองแปดหนึ่ง
หลังจากสอบถามเจ้าหน้าที่ เขายืนยันว่าภรรยาอยู่ที่นั่น
เมื่อทราบข่าวนี้ทุกคนต่างดีใจมาก แต่เพื่อความแน่ใจ ทุกคนตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลแบปติสต์ ไม่คาดคิดว่า เมื่อไปถึง พวกเขาถึงรู้ว่านิโคลไม่ได้อยู่ที่นั่นเลย
สามีของเธอเพียงแค่เจอคนนามสกุลเหมือนกัน แต่แค่ถามชื่อแล้วก็รีบออกมา ไม่ได้เจอตัวจริง
ฝ่ายสามีเองก็ดูสับสนมาก
เขาดูกระวนกระวาย จึงเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้เจ้าหน้าที่ฟัง หวังว่าจะช่วยอะไรได้
ตามคำให้การของอังเดร ทั้งคู่ทะเลาะกันเมื่อคืนวาน
และแยกห้องกันนอน
เช้านี้เขาคิดว่าภรรยายังหลับอยู่ จึงพาลูกสาวไปส่งโรงเรียน แล้วไปรายงานตัวที่ฐานทัพอากาศ
เขาไม่รู้ว่าเธอออกจากบ้านไปตอนไหน
ส่วนสาเหตุที่ทะเลาะกัน อังเดรตรวจสอบเอกสารภาษีแล้วพบว่าภรรยาแอบเปิดสาขาเพิ่ม โดยใช้ชื่อเธอคนเดียว เรื่องนั้นทำให้เขาโกรธมาก รู้สึกเหมือนเธอกำลังจะฮุบสมบัติ จึงมีปากเสียงกัน
จากนั้น อังเดรขับรถออกไปข้างนอกเพื่อสงบสติอารมณ์
นอกจากนี้เขายังเล่าว่าได้แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มใกล้ๆ
และกลับมานอนดึกมาก เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพวงจรปิด ก็พบภาพเขาที่ปั๊มน้ำมันจริง คำให้การของอังเดรดูเหมือนจะไม่มีพิรุธ
การทะเลาะกันของสามีภรรยาเป็นเรื่องปกติ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ค้นหาในบ้านพักตลอดทั้งคืน จนถึงตีสองของวันรุ่งขึ้น แต่ก็ไม่พบเบาะแสเพิ่ม
ในช่วงเวลานั้นไม่มีข่าวคราวใด ๆ ของนิโคลเลย
คดีดูเหมือนจะมาถึงทางตัน
ด้วยความจนปัญญา เจ้าหน้าที่ทำได้เพียงใช้วิธีพื้นฐาน ตระเวนสอบถามเพื่อนและญาติของนิโคลเพื่อจะมีเบาะแส
ความลับที่ถูกซ่อนเร้น
ไม่น่าเชื่อว่าวิธีพื้นฐานมักจะให้ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด
เพื่อนสนิทของนิโคลได้พูดถึงเรื่องในอดีตที่ทำให้เจ้าหน้าที่สนใจ
ปรากฏว่า นิโคลเคยแอบนอกใจสามี
คนรักของเธอคือชายชาวจาเมกา ชื่ออนิมโฮ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติและเป็นคนรักเก่าของเธอ พวกเขาเคยคบกัน แม้จะเลิกรากันไป แต่ยังมีความรู้สึกดีๆ ให้แก่กัน ปี สองพันสิบเจ็ด นิโคลได้พบกับอนิมิลอีกครั้งในงานการกุศล
ฝ่ายหนึ่งคือรักแรกที่ยังตัดไม่ขาด อีกฝ่ายคือสามีที่ความหวานชื่นจืดจางลง
เธอตัดสินใจกลับไปสานสัมพันธ์กับอนิม เริ่มต้นความสัมพันธ์ลับ
ในช่วงแรก สามีของเธอ อังเดร ไม่ระแคะระคายเลย
แต่ในฤดูร้อนปี สองพันสิบแปด เธอได้สักลายสองแห่งบนร่างกาย หนึ่งคือตัวอักษร A ที่หลังมือ และตัวเลขชุด หนึ่งสี่สามเจ็ดหก ที่ข้อมือ
เมื่ออังเดรเห็นรอยสักที่ไม่เกี่ยวกับตัวเขาบนร่างภรรยา เขาก็เริ่มสงสัย
เขาเริ่มแอบสืบข้อมูลบัญชีโซเชียลมีเดียของภรรยา
ในรายชื่อเพื่อนของเธอ เขาเห็นรูปของอานิม และพบว่าชายคนนี้ก็มีรอยสักตัว A ที่คล้ายกัน
ตัวเลขชุดนั้นภายหลังก็ถูกถอดรหัสว่าเป็นวันเกิดของอีกฝ่าย
อังเดทนรับการหักหลังของภรรยาไม่ได้
แต่แทนที่จะวู่วาม เขาตัดสินใจประนีประนอม โดยเริ่มจากการทะเลาะกับภรรยาเสียงดัง แกล้งทำเป็นอยากหย่า
แล้วค่อยพูดดีๆว่า ถ้านิโคยอมลบรอยสัก และสัญญาว่าจะเลิกติดต่อกับอนิมทุกช่องทาง
รวมถึงจะไม่ทิ้งลูกสาวอะไรหน้าไว้กับเขาตามลำพัง เขาจะยอมให้อภัยเธอ
นิโครู้สึกเข็ด
รู้ว่าครอบครัวต้องลำบากกว่าจะมีวันนี้ เธอจึงตกลง
หลังจากนั้น คู่รักก็กลับมาใช้ชีวิตหวานชื่นอีกครั้ง
สิบสาม วันก่อนนิโคจะหายตัวไป คือวันเกิดครบรอบ สี่สิบ ปีของอังเดร
ในงานเลี้ยงหลายคนรู้สึกว่าพวกเขามีความสุขมาก
เจ้าหน้าที่รู้สึกว่ามีบางอย่างน่าสงสัย จึงทำการสืบสวนอย่างละเอียด
พวกเขาพบข้อความในโทรศัพท์ของสามี ที่เป็นบทสนทนาระหว่างสามีภรรยา ในคืนก่อนที่นิโคจะหายไป
ในข้อความ นิโคลขอให้สามีไม่พูดถึงอนิม
อันเดรต่อว่าเธอเรื่องที่เคยยุ่งเกี่ยวกับอานิ
สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้ราบรื่นเลย
นอกจากข้อพิพาทเรื่องทรัพย์สิน รอยร้าวทางความรู้สึกระหว่างพวกเขาก็ลึกมาก
สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่สงสัยที่สุด คืออังเดรไม่พูดถึงเรื่องเหล่านี้เลยในคำให้การของเขา
เมื่อถูกถามถึงรายละเอียดเพิ่มเติม เขาก็เงียบทันที แถมยังประกาศว่าจะติดต่อทนายความเพื่อจัดการเรื่องนี้
เจ้าหน้าที่ได้ส่งคนไปซุ่มดูหน้าบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อสังเกตการณ์
และสิ่งที่น่าตกใจคือเช้าวันรุ่งขึ้น อังเดรไปซื้ออุปกรณ์ป้องกันตัว และกระสุนจำนวนหนึ่งที่ร้านขายอุปกรณ์ใกล้เคียง
ในร้าน อังเดรบังเอิญสังเกตเห็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบที่ติดตามเขามา
ดังนั้นเขาจึงทิ้งของ คืนสินค้า และเตรียมจะจากไป เจ้าหน้าที่เห็นว่าความแตกแล้วจึงตัดสินใจเข้าชาร์จ ควบคุมตัวอังเดร
ตอนแรกพวกเขากังวลว่าการที่เขาซื้ออาวุธอาจเป็นอันตรายต่อตัวเอง
จากนั้นพวกเขาส่งตัวเขาให้กองทัพอากาศ และดำเนินการประเมินสภาพจิตใจ
หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่กลับไปที่บ้านพร้อมหมายค้นเพื่อตรวจสอบครั้งที่สอง
และครั้งนี้พวกเขาพบเบาะแสใหม่หลายอย่าง
ประตูโรงจอดรถพัง ทั้งที่การตรวจค้นครั้งแรกยังปกติดี
ชัดเจนว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้
ในรถของอังเดร มีพลั่ว ขวาน ถังแก๊สสองถัง ไฟฉาย และถุงมือคู่หนึ่ง
ทั้งหมดดูใหม่มาก เหมือนเพิ่งซื้อมาไม่นาน
ในถังขยะมีใบเสร็จซูเปอร์มาร์เก็ตที่ถูกฉีกทิ้ง
จากที่อยู่ในใบเสร็จ เจ้าหน้าที่ตามไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบว่าอุปกรณ์เหล่านั้น อังเดรเป็นคนซื้อในวันถัดมา หลังจากภรรยาหายตัวไป
เจ้าหน้าที่พบค้อนและกางเกงของอังเดรในถังขยะที่โรงจอดรถ ทั้งในกระเป๋ากางเกงและบนค้อนมีรอยเปื้อนสีแดง
จากการตรวจ ดี เอ็น เอ รอยนั้นเป็นของนิโค
นี่คือการค้นพบที่สำคัญว่า
จากนั้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า ถังแก๊ส ค้อน ขวาน และอุปกรณ์อื่น ๆ อาจถูกเตรียมไว้เพื่อจัดการกับร่าง
หลักฐานทั้งหมดชี้ไปที่ข้อสรุปที่น่ากลัว นิโคถูกทำร้ายจนเสียชีวิต และผู้ก่อเหตุคือสามีของเธอ อังเดร
ชิ้นส่วนกะโหลก ข้างกองกระดูกวัว
เจ้าหน้าที่ยกระดับคดีจากคนหายเป็นคดีฆาตกรรมทันที
แม้ใครๆก็เห็นว่าอันเดรมีพิรุธ แต่เนื่องจากยังไม่พบตัวนิโคลและไม่มีพยาน เจ้าหน้าที่ทำได้เพียงจับกุมเขาในข้อหาทำลายหลักฐาน
วันที่ ห้า มีนาคม การพิจารณาคดีของอังเดรเริ่มขึ้นที่ศาลเขตเบกซา
เขาเผชิญกับข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับการพยายามทำลายหลักฐาน เช่น รายการซื้อของและประวัติการสนทนา
ในศาล อังเดรยืนกรานว่าการหายตัวไปของภรรยาไม่เกี่ยวกับเขา
ส่วนเรื่องซื้ออาวุธก็เพื่อป้องกันตัวเท่านั้น เขายังประกาศว่าเขารักภรรยาและจะไม่มีวันทำร้ายเธอ
สถานการณ์เริ่มยากลำบากขึ้นเรื่อย
นิโคลยังคงหายสาบสูญและหลักฐานยังไม่เพียงพอ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม อังเดรได้รับการปล่อยตัวหลังจากวางเงินประกัน สามแสน ดอลลาร์
ในอีกด้านหนึ่ง เจ้าหน้าที่ยังคงไม่หยุดค้นหานิโคล
นิโคลเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงในพื้นที่
การหายตัวไปของเธอได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง
อาสาสมัครหลายร้อยคนเข้าร่วมทีมค้นหา
แม้กระทั่งฐานทัพอากาศก็ส่งอาสาสมัครมาช่วยถึง สองร้อย คน
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังพลจำนวนมาก เปลี่ยนพื้นที่เขตเบกซ่าทั้งหมดให้เป็นพื้นที่ค้นหา
แต่ก็ยังไร้วี่แวว
เธอราวกับหายตัวไปจากโลกใบนี้
หลังจากเกิดเหตุ แปด วัน ครอบครัวและเพื่อนฝูงจัดพิธีใหญ่เพื่อขอความช่วยเหลือจากสาธารณชน
พวกเขาหวังว่าอังเดรจะยอมพูดถึงที่อยู่ของนิโค
หากเขายังมีความเมตตาหลงเหลืออยู่บ้าง
แต่อังเดรยังคงปิดปากเงียบ ยืนยันว่าเขาไม่รู้อะไรทั้งนั้น
ในช่วงหลายสัปดาห์ ทางการเขตเบคอซาขอความช่วยเหลือจากรัฐเท็กซัส และตั้งรางวัล ห้าพัน ดอลลาร์สำหรับผู้ที่มีข้อมูลของนิโค
ขณะเดียวกัน เอฟ บี ไอ ก็เข้าร่วมการค้นหา
การหายตัวไปอย่างปริศนานี้ ดึงดูดความสนใจของสังคมวงกว้างทำให้ทั้งสหรัฐจับตามอง จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นหลังจากผ่านไป หนึ่งร้อยสามสิบสาม วัน ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสิบเก้า
อาสาสมัครชื่อคลิฟตัน พบกะโหลกศีรษะมนุษย์ที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง ห่างจากบ้านอังเดร เก้าจุดหก กิโลเมตร
กะโหลกนั้นวางอยู่ข้างกองกระดูกวัว ถ้าไม่สังเกตดีๆ ก็ยากที่จะมองเห็น
เจ้าหน้าที่รีบไปยังที่เกิดเหตุทันที
ระหว่างการค้นหา หัวหน้าตำรวจฮาเวีย เน้นย้ำว่าพวกเขาพบเพียงเศษชิ้นส่วนกระดูกที่ซีดจาง และการระบุตัวตนต้องใช้เวลานาน
แต่ก็หวังว่านี่จะเป็นคำตอบที่พวกเขาตามหามาตลอด
สองวันต่อมา นิติเวชยืนยันว่ากะโหลกศีรษะเป็นของนิโคล
วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันสิบเก้า ฮาเวียจัดแถลงข่าว แจ้งว่าพบนิโคลแล้ว ถือเป็นการยุติการค้นหาครั้งใหญ่อย่างเป็นทางการ
ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ก็จับกุมอังเดรอีกครั้ง และตั้งข้อหาฆาตกรรม
ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชระบุว่า นิโคลกระดูกสันหลังหัก ซี่โครงหัก และขากรรไกรร้าว
อย่างไรก็ตาม เนื่องจากร่างถูกทำลายอย่างรุนแรง จึงไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดได้ ชัดเจนว่ามีเพียงอังเดรเท่านั้นที่รู้ความจริงที่นำไปสู่การเสียชีวิตของนิโคล
หลายคนตั้งคำถามว่า ทำไมคู่รักที่ร่ำรอยคู่นี้ถึงมาถึงจุดนี้ได้
ในการสอบสวนเบื้องต้น เจ้าหน้าที่ระบุว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาร้าวฉานมานานแล้ว
อังเดรใช้ความรุนแรงในครอบครัวบ่อยครั้ง และในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบเจ็ด เขาเคยขอหย่า แต่ถอนคำร้องในภายหลัง
เมื่อเผชิญกับข้อหาฆาตกรรม อันเดรแก้ต่างว่า สิงหาคม สองพันสิบหก เขาถูกส่งไปฝึกอบรมที่ฐานทัพอากาศคิสเลอร์ ในมิสซิสซิปปีเป็นเวลา หก เดือน
ตอนนั้นทั้งคู่ยังรักกันดี ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ครั้งหนึ่งในช่วงพัก อันเดรได้รับข้อความจากนิโคลกระทันหัน
เธอบอกว่าต้องการหย่า
ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นมุกตลก แต่เมื่อเขากลับถึงบ้านต้นเดือนธันวาคม ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
นิโคลเย็นชามาก ผิดไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง
อังเดรรู้ว่าความสัมพันธ์มีปัญหา จึงยื่นฟ้องหย่าต่อศาล
แต่เพราะข้อพิพาทเรื่องทรัพย์สินซับซ้อนเกินไป สุดท้ายเขาจึงถอนฟ้อง
ในการสอบสวน อันเดรระบายถึงความขัดแย้งระหว่างสามีภรรยา ยอมรับว่าพวกเขาเข้ากันไม่ได้
แต่ทุกครั้งที่พูดถึงการตายของภรรยา เขาก็จะเงียบ ยืนยันว่าตนไม่เกี่ยวข้อง
เนื่องจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า การพิจารณาคดีจึงยืดเยื้อถึง สี่ ปี
ตั้งแต่เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด อังเดรถูกกักบริเวณที่บ้าน เพื่อรอคำตัดสินสุดท้าย
วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม เพียง สาม วันก่อนขึ้นศาล อาจเป็นเพราะความรู้สึกผิดในใจ เขาบอกกับแม่ของตัวเองว่า เขาเป็นคนทำให้นิโคลเสียชีวิต
และหลังจากนั้น เขาโทรหาแม่ยายและพี่สาวของภรรยา
ในการคุยโทรศัพท์นาน สี่สิบเอ็ด นาที เขาร้องไห้และสารภาพความจริง ตามคำบอกเล่าของอังเดร หลังจากกลับจากปั๊มน้ำมัน เขาไม่ได้กลับห้องนอน แต่ทะเลาะกับภรรยา
เขาขอหย่าและแบ่งทรัพย์สิน ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะทำให้ภรรยาโกรธจัด ถ่มน้ำลายใส่เขาและด่าทอ
ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ อังเดรใช้ศีรษะกระแทกจนใบหน้าภรรยาได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นเขาทำให้เธอล้มลงกับพื้น
เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่าเธอหยุดหายใจไปแล้ว
อังเดรอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเป็นอุบัติเหตุ และสิ่งที่เขาทำไปเพื่อป้องกันตัว
วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การพิจารณาคดีเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ
อังเดรเล่าลำดับเหตุการณ์อีกครั้ง
ในระหว่างนี้ ผู้พิพากษาถามคำถามสำคัญบางข้อ
เมื่อถูกถามว่าทำไมอันเดรไม่โทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง เขาบอกว่าไม่อยากให้ลูกสาวเห็น
แค่อยากให้นิโคลหายไปเร็วๆ จึงขับรถไปที่ฟาร์มใกล้เคียง วางเธอไว้ข้างวัวที่ตายแล้ว และถอดเสื้อผ้าเธอออกทั้งหมด
หลังจากกลับบ้าน เขาเผาเสื้อผ้าเหล่านั้นในสวน
ต่อมาผู้พิพากษาถามต่อเกี่ยวกับรอยกระดูกหักบนร่างผู้เสียชีวิต
อังเดรอธิบายว่า หลังจากตำรวจตรวจบ้านเสร็จ เขาไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อถังแก๊ส ขวานและค้อน
ทันทีหลังจากนั้น เขาใช้น้ำมันราดและจุดไฟ
เมื่อไฟดับ เขาใช้ค้อนทุบไปที่ใบหน้าและคอของเธอหลายครั้ง
เพื่อแก้ต่างให้การกระทำของตน อังเดรบอกว่าทั้งหมดเกิดจากการป้องกันตัว ไม่มีเจตนาจะทำให้เสียชีวิต
อันเดรยังเปิดวิดีโอคลิปแสดงให้เห็นว่าร่างกายของภรรยายังปกติดี
หลังจากการพิจารณาคดี หก วัน และฟังคำให้การจากพยาน สามสิบสาม ปาก คณะลูกขุนถึงทางตันในการตัดสินใจ
ทุกคนถกเถียงกันว่า ควรตัดสินอังเดรในข้อหาฆาตกรรม หรือฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา หรือจะยกฟ้อง
สมาชิกบางคนในคณะลูกขุนเห็นว่า อันเดรหลังก่อเหตุไม่มีความสำนึกผิด ยังลบหลู่ร่างผู้เสียชีวิต แก้ตัวอย่างชาญฉลาดในศาลโดยไม่มีความเสียใจ
ในขณะที่บางคนมองว่านี่เหมือนอุบัติเหตุ อังเดรไม่ได้ตั้งใจสังหารภรรยา แต่มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริง
และก่อนหน้านี้เขาไม่เคยมีประวัติอาชญากรรม
ๆ ในกองทัพ เขาก็เป็นทหารที่เคารพกฎหมาย เป็นคนดี
สุดท้ายหลังหารือกัน สิบ ชั่วโมง คณะลูกขุนมีคำตัดสินว่า อังเดรมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา โทษสูงสุดจำคุก ยี่สิบ ปี
ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ผู้พิพากษาเพิ่มโทษจำคุกอีก ห้า ปี จากข้อหาดัดแปลงหลักฐาน
ดังนั้น อังเดรจึงได้รับโทษจำคุกรวม ยี่สิบห้า ปี
อย่างไรก็ตาม เขามีความหวังว่าจะเข้าเกณฑ์ขอลดหย่อนโทษ